ได้จ้าได้เหรอมีอะไรเลย
ไอ้คู่ต่ำๆคือเขาต้องเอาไว้แหลมๆกลมๆหลกคู่น่ะ บ้านฟ้าแดงห้า
มามีไอ้ไหมวันนี้ไม่ต้องสร้างแล้ว
ตรงนี้
ไม่มีมีไปเอาเอาจากไหม
จับได้
ไม่มีใจ
ต้องมี
มึงขาดทุนหวังบางต้องมีต้องมีตาเบื่อไม่มี
เคยแบบ
เม
คุณพ่อเนี่ย
ส่งไปเลย ทำเสร็จแล้วเติมตังค์เหรอ เหนื่อยเหรอ เดี๋ยวแม่อยากเอาสีชมพูบ้าง
ธนูของใหม่นะ วันนี้ลุงก้อยได้มาประมาณสามวัน ฝนตกครับ ไม่ได้รีวิว Junxing M หนึ่งศูนย์หก นะครับ คันนี้เป็นธนูที่ยาวพอสมควรนะครับ เหมาะสำหรับการยิงเป้า เป็นธนูราคาถูกที่ให้ความแม่นยำสูงพอสมควรนะครับ อ่า แต่คันนะจะใหญ่สักนิดนึง น้ำหนักก็พอประมาณครับ ไม่ถึงกับหนักมากจนเกินไปและก็ไม่เบาลิ่มนะครับ จะหุ้มมาด้วยผ้าคาร์บอนนะครับ จะเป็นลายสวย มีอุปกรณ์ที่แถมมานะครับ สายเชือก ลดการสั่นสะเทือนนะครับ มีเข็มทิศด้วยนะครับ เรสวางลูก แล้วก็ศูนย์เล็งห้าพินนะครับ ของจันซิงนะครับ ธนูคันนี้ ลุงก้อยได้มาจะมีตำหนินิดเดียวนะครับ ปกติจะไม่มีครับ แต่คันนี้มีนะครับ มันคือมีรอยขูดขีดนิดนึง แต่ก็ไม่มีผลสำหรับการใช้งานนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวลุงก้อยจะลดให้เป็นพิเศษนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ แต่ว่ามารีวิวต่อแล้วกันนะครับ Junxing M หนึ่งศูนย์หก ตัวนี้นะครับ อ่า ลุงก้อยลองยิงแล้วนะครับ ยิงดีมาก ยิงดีกว่า เอ็ม หนึ่งสามหนึ่ง เยอะครับ เพราะมันเป็นธนูที่ว่ายาวใช้สำหรับแข่งขันความแม่นยำสูงนะครับ ดูอีกข้างนะครับ ศูนย์เล็งติดตาจางสิงมันเลยนะครับ จันสิงครับ ปรับก็เหมือนกันนะครับ ถ้าไปทางนี้นะครับ ถ้าปรับ โมดูลไปด้านขวามือนะครับ ตามนิ้วนะครับ ก็จะทำให้ระยะยิงสั้นลงนะครับ ถ้าปรับ ไปทางด้านนี้ ระยะยิงก็จะยาวขึ้นนะครับ ต้องแนะนำปรับให้เหมือนกันทั้งสองข้างอย่างที่เคยบอกนะครับ งานประณีตมากครับ ด้ามจับสวยประณีต เดี๋ยวเย็นนี้ลุงก้อยจะยิงให้ดูนะครับ